ไปที่ไหนอย่าลืมพุทโธ ระลึกไว้เสมอภายในใจเรียกว่าเรา ระลึกธรรมอันเลิศเลอภายในจิตใจของเราไม่ว่าจะระลึกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นธรรมอันเลิศเลอด้วยกัน ฝังอยู่ภายในใจใจของเราก็มีคุณค่าตลอดเวลา ไม่ว่าการยืนการเดินการนั่งการนอน การเคลื่อนย้ายไปทางไหนมีพุทโธติดใจแล้วเรียกว่าใจที่มีคุณค่าใจมีราคา ใจมีหลักยึด ใจมีฝั่งมีฝาให้พากันเลือกอันนี้ไว้ภายในใจอย่าให้ลืม นี่ละชาวพุทธเราต้องมีหลักเกณฑ์เป็นเครื่องยึดคือพุทโธธัมโมสังโฆ และเชื่อบุญเชื่อกรรม อย่าเชื่อตามความอยากความทะเยอทะยานเพราะสิ่งเหล่านี้พาคนให้ล่มจมมามากต่อมากแล้ว ให้เชื่อเหตุเชื่อผลเชื่อ